สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมหลังจากที่ทำการแพ็คจัดส่งต้นไม้ให้ลูกค้าแล้วนะครับผมบางท่านก็สอบถามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงสำหรับบอนสีฮกหลงชุดนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับผมแล้วก็เป็นต้นที่แข็งแรงนะครับ สำหรับบอนสีฮกหลงนั้นเป็นบอนโบราณที่มีเสน่ห์นะครับมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับผมเนื่องจากเขาจะมีสีชมพูแล้วก็มีลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าขอบใบเขาเหมือนลายไทยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะคัดเลือกบอนสีฮกหลงที่เป็นกกนะครับผมคุ้มๆสำหรับท่านใดที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆก็มีเด้อครับผมทุกท่านวันนี้ค่อยดูเอาละกันนะครับผมว่าชอบกอไหนค่อยรับไปเลี้ยงต่อนะครับ ในขณะที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับผมมีลูกค้าโทรมาติดต่อซื้อบอนสีฮกหลงนะครับผมแต่ว่าถามหากอเล็กๆนะครับผมแต่ว่ากอเล็กๆนั่นบ่ค่อยอยากแนะนำนะครับผมเพราะว่าเพิ่นจะต้านทานความหนาวไม่ค่อยทนเหมือนบอนที่เป็นฟอร์มกอใหญ่อย่างนี้นะครับผมฉะนั้นวันนี้นะครับผมซื้อเป็นกอไปเลยนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่กระถางนี้กันเลยนะครับผม มาชมกอนี้กันนะครับผมท่านใดที่ชอบบอนสีฮกหลงที่ได้จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมเป็นกอธรรมชาตินะครับแล้วก็แต่ละใบของเขานั้นกัดเป็นสีชมพูบางใบก็กำลังกัดนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีจำนวนหลายต้นมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากเป็นกอธรรมชาติที่แตกกอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับถ้านับรวมหน่อด้วยประมาณเกือบ30ต้นเลยนะครับประมาณ20กว่าต้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ท่านใดที่จะรับไปเลี้ยงต่อไปทำการขยายพันธุ์เหมาะเลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆนะครับผมซื้อไปกอเดียวสามารถที่จะไปแยกได้ถึง 2-3 กระถางเลยนะครับผมกระถางนี้ มาชมกระถางต่อมานะครับผมสำหรับกระถางนี่ก็เป็นบอน ชุดเดียวกันนะครับผมอายุประมาณปีกว่าแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้กับต้นกัดค่อนข้างที่สีจะสวยเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนประมาณ20ต้นนะครับผม นี่กอเน้นมากๆเลยนะครับผมกระถางนี้ท่านใดจะรับไปเลี้ยงต่อจะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกอจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่ชอบกัดสีสวยก็มีด้านนู้นนะครับผมเนื่องจากวันนี้จะคัดเลือก เฉพาะบอนสีฮกหลงนะครับมาทำคลิปให้ทุกท่านนั้นได้รับไปเลี้ยงต่อนะครับผม แล้วมาต่อกันที่กระถางนี่นะครับสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี่นะครับเป็นต้นที่กัดสีชมพูสวยมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากเป็นหัวที่แก่จัดเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเขานะครับผม บอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับประมาณ10ต้นนะครับผมโอ้ยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้เอาไปตั้งโชว์ตั้งประดับ ท่านใดที่มีงานมงคลต่างๆนะครับผมสามารถที่จะไปตั้งประดับตั้งโชว์ได้เลยนะครับสำหรับโกนี้นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับ มาชมกันต่อที่กระถางนี้กันนะครับผมสำหรับกระถางนี้บางต้นเขาไล่กัดสีชมพูมาอย่างนี้แล้วนะครับผมแต่ว่ามีหน่อค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 450 รวมส่งนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผม กระถางนี้นะครับได้ประมาณ 10 กว่าต้น เพราะว่ามีหน่องอกขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมอันนี้ท่านใดที่ชอบราคาบ่แพงมากนักเพื่อไปทำการขยายพันธุ์มาที่จะไปแยกเป็น2กอได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้ถือว่าคุ้มๆสุดๆไปเลยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นให้ทุกท่านนั้นได้รับไปเลี้ยงต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีบอนสวยๆมาแบ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้บอนสีกอใหญ่ๆนะครับผมไปตั้งประดับไปตั้งโชว์หรือว่าไปเสริมสวนนะครับผมมีอยู่ด้านหลังนู้นนะครับผมสามารถที่จะติดต่อขอดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ 0825698645 ยินดีจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมและติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ